คำสอนพระพุทธเจ้า สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคติธรรมะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความกังวล และความวุ่นวายของจิตใจ มนุษย์จำนวนมากกำลังทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตเลวร้าย แต่เพราะใจขาดสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติคือธรรมที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต ผู้ใดมีสติย่อมไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่ถูกความโกรธ ความโลภและความหลงพาชีวิตหลงทาง สติคือการระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังพูดอะไร รู้ว่ากำลังทำอะไร และรู้ว่าจิตใจกำลังเป็นอย่างไร เมื่อมีสติ แม้ปัญหาจะเกิดขึ้น ใจจะไม่แตกสลาย แม้ความทุกข์จะเข้ามา ใจก็ไม่จมอยู่กับมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทเป็นทานแห่งความไม่ตาย และสติคือรากฐานของความไม่ประมาททั้งหมด คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักความหมายของสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้ง เข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังเหนื่อย กำลังสับสน หรือกำลังค้นหาความสงบในใจ ขอเพียงเปิดใจ แล้วฟังธรรมเรื่องสติไปพร้อมกัน สติตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติคือธรรมที่ทำให้มนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ผู้ใดมีสติย่อมรู้เท่าทันตนเอง รู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ถูกกิเลสนำทางชีวิต สติไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของพระหรือผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่คือสิ่งที่ทุกคนต้องมี หากต้องการมีชีวิตที่สงบและพ้นทุกข์ สติคือความระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังพูดอะไร รู้ว่ากำลังทำอะไร และรู้ว่าจิตใจกำลังเป็นอย่างไร คือการรู้ตัว ไม่เผลอ ไม่หลง ไม่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์ เมื่อขาดสติ มนุษย์จะตกอยู่ใต้การครอบงำของความโลภ ความโกรธ และความหลง และก่อกรรมโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติคือธรรมที่ทำให้มนุษย์ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ผู้ใดมีสติย่อมรู้เท่าทันตนเอง รู้เท่าทันโลก และไม่ปล่อยใจให้กิเลสนำทาง สติไม่ใช่การบังคับจิต ไม่ใช่การกดอารมณ์ แต่คือการรู้อย่างเป็นกลาง รู้โดยไม่ตัดสิน รู้โดยไม่ยึดติด ความหมายของสติอย่างแท้จริง ในพระพุทธศาสนา สติหมายถึง ความระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม รู้กาย รู้ใจ รู้ความคิด รู้การกระทำในขณะปัจจุบัน เมื่อมีสติ ใจจะไม่เผลอไปตามอารมณ์ ไม่จมอยู่กับอดีต ไม่กังวลอนาคต แต่ตั้งมั่นอยู่กับความจริงตรงหน้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงสติไว้อย่างชัดเจนใน สติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นหนทางเอกเพื่อความพ้นทุกข์ สติในกาย กายานุปัสสนา ตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การมีสติในกาย คือจุดเริ่มต้นของการรู้แจ้งชีวิต เพราะกายคือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด และเป็นประตูด่านแรกที่นำจิตกลับสู่ปัจจุบัน ผู้ใดรู้กาย ผู้นั้นย่อมรู้ใจ และผู้ที่รู้ใจย่อมเริ่มพ้นจากความทุกข์ ความหมายของกรรม กายานุปัสสนา คำว่ากายานุปัสสนา หมายถึง การพิจารณากายด้วยสติ คือการรู้ตัวอยู่กับกายตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง ไม่หลงยึด ไม่ผลักไส ไม่ใช่การคิดว่า กายเป็นเรา แต่คือการเห็นว่า กายเป็นเพียงกาย เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงเริ่มสอนที่กาย เพราะกายเป็นสิ่งที่หยาบที่สุด มองเห็นได้ สัมผัสได้ และสังเกตได้ง่ายที่สุด หากยังไม่มีสติในกาย จิตจะฟุ้งซ่าน ล่องลอย และยากต่อการรู้ทันอารมณ์ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ตั้งสติไว้ที่กายก่อน เพื่อดึงใจกลับมาสู่ความจริงในปัจจุบัน การเจริญสติในกายตามพุทธพจน์ หนึ่ง การรู้กิริยาการเคลื่อนไหว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เดินก็ให้รู้ว่าเดิน ยืนก็รู้ว่ายืน นั่งก็รู้ว่านั่ง นอนก็รู้ว่านอน ไม่ใช่เดินไปด้วยความเผลอ แต่เดินอย่างรู้ตัว รู้การยกเท้า รู้การก้าว รู้การวาง เมื่อสติอยู่กับการเคลื่อนไหว จิตจะไม่ฟุ้งและไม่ไหล
ไปตามความคิด สอง การมีสติในลมหายใจ ลมหายใจคือสะพานเชื่อมกายกับใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องยาว ไม่ต้องสั้น เพียงรู้ตามความเป็นจริง เมื่อใจฟุ้งให้กลับมารู้ลมหายใจ ใจจะค่อยๆสงบลงเอง สาม การรู้สภาวะของกาย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณากายว่า กายนี้ประกอบด้วยธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่ใช่ของสวยงามถาวร ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง แต่เป็นเพียงร่างที่อาศัยธรรมชาติอยู่ชั่วคราว เมื่อเห็นเช่นนี้ ความยึดติดในรูปร่างหน้าตา ความหนุ่มสาวจะค่อยๆคคลายลง กายเป็นครูสอนธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กายนี้สอนธรรมตลอดเวลา เมื่อกายเหนื่อย สอนให้รู้จักพัก เมื่อกายเจ็บ สอนให้รู้จักความไม่เที่ยง เมื่อกายแก่ สอนให้เห็นความเสื่อม เมื่อกายตาย สอนให้เห็นความจริงของชีวิต ผู้มีสติในกายจะเรียนรู้ธรรมจากชีวิตจริง ไม่ใช่เพียงจากตำรา สติในกายช่วยดับกิเลสอย่างไร เมื่อไม่มีสติในกาย ใจจะไหลไปตามความอยาก อยากสุข อยากสบาย อยากเสพ แต่เมื่อมีสติรู้กาย จะเห็นว่าความอยากเป็นเพียงอาการหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สติในกายจึงช่วยลดความโลภ ความหลง และความประมาท สติในกายกับชีวิตประจำวัน การปฏิบัติสติในกายไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด แต่ทำได้ในชีวิตประจำวัน อาบน้ำก็รู้ว่าอาบน้ำ กินข้าวก็รู้ว่ากินข้าว ทำงานก็รู้ว่าทำงาน ขับรถก็รู้ว่าขับรถ เมื่อมีสติในกาย ชีวิตจะช้าลง ใจจะสงบขึ้น และการตัดสินใจจะรอบคอบขึ้น สติในกายคือรากฐานของปัญญา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อกายสงบ ใจจึงสงบ เมื่อใจสงบ ปัญญาจึงเกิด สติในกายคือรากฐานของ สติในเวทนา สติในจิต และสติในธรรม หากยังไม่มีกายานุปัสสนา การปฏิบัติขั้นอื่นย่อมยาก สติในเวทนา เวทนานุปัสสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เวทนาคือจุดที่ทุกข์เกิดได้ง่ายที่สุดในจิตใจของมนุษย์ เพราะเมื่อมีความรู้สึกเกิดขึ้น หากขาดสติ จิตจะรีบชอบหรือไม่ชอบทันที และความยึดติดก็เริ่มต้นตรงนั้น เวทนาไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติ ความหมายของเวทนานุปัสสนา คำว่าเวทนานุปัสสนาหมายถึง การพิจารณาความรู้สึกด้วยสติ คือการรู้เท่าทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกายและใจ โดยไม่เข้าไปยึด ไม่ผลักไส และไม่ปรุงแต่งต่อ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้เวทนาตามที่เป็น ไม่ใช่ตามที่อยากให้เป็น เวทนาสามประการตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแบ่งเวทนาออกเป็นสามประเภท หนึ่ง สุขเวทนา คือความรู้สึกสบาย พอใจ เบิกบานทั้งทางกายและทางใจ พระองค์ทรงสอนว่า แม้สุขก็ไม่ควรยึด เพราะสุขไม่เที่ยง ยึดสุขมากเท่าไหร่ เมื่อสุขหายไป ใจก็ทุกข์มากเท่านั้น สอง ทุกขเวทนา คือความเจ็บปวดไม่สบายทั้งกายและใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้ทุกข์ตามที่เป็น ไม่เพิ่มทุกข์ด้วยการต่อต้าน หรือโทษตนเอง โทษผู้อื่น เมื่อมีสติรู้ทันทุกข์ จะไม่ลุกลามเป็นความทุกข์ใจซ้ำซ้อน สาม อทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุข ไม่ทุกข์ เวทนาชนิดนี้เกิดบ่อยในชีวิต แต่คนมักไม่รู้ตัว และเผลอปล่อยใจล่องลอย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เวทนาเฉยๆนี่เอง คือที่ตั้งของความหลง หากขาดสติ เวทนาคือจุดเริ่มต้นของตัณหา พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อมีเวทนา หากขาดสติ จะเกิดตัณหาทันที สุข อยากได้เพิ่ม ทุกข์ อยากให้หาย เฉยๆ เผลอหลง แต่เมื่อมีสติ เวทนาจะจบลงที่เวทนา ไม่ลุกลามเป็นความอยาก และไม่กลายเป็นกรรม วิธีเจริญสติในเวทนา เมื่อความรู้สึกเกิดขึ้น ให้เพียงรู้ว่า นี่คือสุข นี่คือทุกข์ นี่คือความรู้สึกเฉยๆ ไม่ต้องถามว่าทำไม ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง เพียงรู้แล้วดูการเปลี่ยนแปลงของเวทนา จะเห็นว่าเวทนาทุกชนิดเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป สติในเวทนาทำให้ใจเป็นอิสระ เมื่อมีสติในเวทนา ใจจะไม่ถูกความรู้สึกครอบงำ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ แม้สุขเกิด ใจก็ไม่หลง แม้ทุกข์เกิด ใจก็ไม่จม นี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าสอน
สติในจิต จิตตานุปัสสนา จิตคือต้นเหตุแห่งสุขและทุกข์ทั้งปวง หากไม่รู้เท่าทันจิต มนุษย์จะถูกอารมณ์และกิเลสพาไปสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัว สติในจิตจึงเป็นการเฝ้าดูใจ ไม่ปล่อยให้จิตหลงทาง และไม่ปล่อยให้ความคิดครอบงำชีวิต ความหมายของจิตตานุปัสสนา คำว่าจิตตานุปัสสนา หมายถึง การพิจารณาจิตด้วยสติ คือการรู้เท่าทันสภาพจิตใจที่กำลังเกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปยึด ไม่ตัดสิน และไม่ผลักไส ไม่ใช่การบังคับให้จิตดี แต่คือการรู้ว่าตอนนี้จิตเป็นอย่างไร ลักษณะของจิตตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสภาพใดคงที่ จิตอาจเป็น จิตมีโลภะ จิตไม่มีโลภะ จิตมีโทสะ จิตไม่มีโทสะ จิตมีโมหะ จิตไม่มีโมหะ จิตฟุ้งซ่าน จิตสงบ การมีสติคือการรู้ทันจิตในแต่ละขณะ การรู้ทันจิตดับกิเลสอย่างไร เมื่อโกรธเกิด หากไม่มีสติ เราจะพูดแรง ทำร้ายผู้อื่น และทำร้ายตนเอง แต่เมื่อมีสติ เราจะรู้ว่า ขณะนี้จิตกำลังโกรธ เพียงแค่รู้ อำนาจของความโกรธจะลดลง จิตจะไม่ไหลตามอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กิเลสแพ้ทางสติ ไม่ต้องต่อสู้ เพียงรู้ทันกิเลสก็อ่อนกำลัง สติในจิตกับชีวิตประจำวัน การปฏิบัติจิตตานุปัสสนาไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่ทำได้ตลอดทั้งวัน เมื่อถูกตำหนิ รู้ว่าจิตไม่พอใจ เมื่อได้คำชม รู้ว่าจิตพองโต เมื่อสมหวัง รู้ว่าจิตยินดี เมื่อผิดหวัง รู้ว่าจิตหดหู่ การรู้ทันจิตทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ สติในจิตนำไปสู่ปัญญา เมื่อมีสติในจิตบ่อยๆ จะเห็นว่า จิตไม่ใช่ตัวเรา อารมณ์ไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงสภาวะที่เกิดแล้วดับ เมื่อเห็นเช่นนี้ ความยึดในตัวตนจะลดลง และปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้น สติในธรรม ธรรมานุปัสสนา ธรรมคือความจริงของชีวิต และสติในธรรมคือ การรู้เท่าทันความจริงนั้น ไม่ใช่เพียงการจำคำสอน แต่คือการเห็นธรรมเกิดขึ้นในใจตนเอง ผู้ที่มีสติในธรรมจะไม่หลงยึดในโลก และไม่หลงยึดในตัวตน คำว่าธรรมานุปัสสนาหมายถึง การพิจารณาธรรมด้วยสติ คือการรู้เท่าทันสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ตามกฎของพระธรรมคำสอน ไม่ใช่การคิดปรัชญา แต่คือการเห็นความจริง ขณะธรรมกำลังทำงานอยู่ในชีวิต ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีสติรู้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีสติในธรรมสำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง สติในนิวรณ์ห้า นิวรณ์คือ สิ่งกั้นจิตไม่ให้สงบ ได้แก่ ความพอใจในกาม ความโกรธ ความง่วงเหงา ความฟุ้งซ่านรำคาญ ความลังเลสงสัย เมื่อมีสติรู้ว่า ขณะนี้จิตมีนิวรณ์ นิวรณ์จะอ่อนกำลังลงเอง สอง สติในขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้ว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนไม่ใช่ตัวตน เมื่อมีสติรู้ขันธ์จะไม่หลงคิดว่า กายนี้เป็นเรา ความคิดนี้เป็นเรา อารมณ์นี้เป็นเรา สาม สติในอริยสัจ ธรรมานุปัสสนาคือ การเห็นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางดับทุกข์เกิดขึ้นในชีวิตจริง เมื่อเห็นตามความจริง ใจจะยอมรับและคลายการต่อต้านชีวิต
สี่ สติในไตรลักษณ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีสติรู้ว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นไตรลักษณ์ ใจจะไม่ยึด และความทุกข์จะเบาบางลง สติในธรรม ดับความหลง ความหลงคือการไม่เห็นตามความเป็นจริง แต่เมื่อมีสติในธรรม ปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิด ใจจะรู้จักวาง และไม่หลงยึดในสิ่งใดนานเกินไป สติในธรรมกับชีวิตประจำวัน เมื่อมีสติในธรรม เหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตจะกลายเป็นบทเรียน ความผิดหวัง เห็นความไม่เที่ยง ความสำเร็จ เห็นความไม่ยั่งยืน ความสูญเสีย เห็นธรรมดาของชีวิต ชีวิตจะไม่ไร้ความหมาย เพราะทุกสิ่งสอนธรรม สติคือเครื่องดับไฟกิเลส พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกนี้ร้อนเพราะไฟกิเลส และชีวิตของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ก็เกิดจากไฟกิเลสที่เผาใจอยู่ตลอดเวลา ไฟกิเลส พระพุทธเจ้าทรงเรียกกิเลสว่าไฟ เพราะมีลักษณะเหมือนไฟจริงๆ ไฟกิเลสมีสามประการ คือ ไฟโลภะ ความอยาก ความยึดติด
ไฟโทสะ ความโกรธ ความเกลียด ไฟโมหะ ความหลง ความไม่รู้ เมื่อไฟเหล่านี้ลุกขึ้นในใจ ความสงบจะหายไปทันที ไฟโลภะเผาใจอย่างไร ไฟโลภะคือความอยากไม่รู้จบ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ยิ่งได้มาก ยิ่งอยากมาก เหมือนไฟที่ยิ่งเติมเชื้อ ยิ่งลุกแรง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความอยากไม่เคยทำให้ใครอิ่มใจ มีแต่ทำให้ใจร้อนและเป็นทุกข์มากขึ้น ไฟโทสะ เผาใจอย่างไร ไฟโทสะ คือความโกรธ ความขัดเคือง ความพยาบาท เมื่อโกรธ ใจจะร้อน คำพูดจะรุนแรง การกระทำจะขาดสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความโกรธ เผาผู้โกรธก่อนเสมอ ก่อนจะไปเผาผู้อื่น ไฟโมหะ เผาใจอย่างไร ไฟโมหะคือความหลง ความไม่รู้เท่าทันชีวิต หลงคิดว่าสิ่งไม่เที่ยงจะเที่ยง หลงคิดว่าสิ่งที่เป็นทุกข์จะให้ความสุข หลงคิดว่าสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นของเรา ไฟโมหะ คือเชื้อเพลิงของไฟกิเลสทุกชนิด พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรให้ดับไฟกิเลส พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีไฟ ไม่ได้สอนให้กดข่มกิเลส แต่ทรงสอนให้รู้ทันไฟ และสิ่งที่ทำหน้าที่รู้ทันไฟกิเลสได้ดีที่สุด ก็คือสติ สติคืออะไร สติคือความระลึกรู้ตัวในปัจจุบันขณะ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร รู้ว่ากำลังถูกกิเลสชนิดใดครอบงำ สติไม่ได้ไปดับไฟโดยตรง แต่ทำให้ไฟไม่มีเชื้อ สติดับไฟกิเลสอย่างไร เมื่อโกรธเกิดขึ้น หากไม่มีสติ เราจะเป็นความโกรธ และไฟจะลุกแรงขึ้น แต่เมื่อมีสติ เราจะเห็นความโกรธ ไม่เข้าไปเป็นมัน เพียงแค่รู้ว่า ขณะนี้โกรธกำลังเกิด ไฟโกรธจะอ่อนกำลังลงทันที สติทำให้กิเลสขาดเชื้อ กิเลสต้องการเชื้อสามอย่าง คือ ความเผลอ ความยึด ความปรุงแต่ง สติทำลายเชื้อทั้งสามอย่าง เมื่อมีสติ ความเผลอหายไป การยึดเกาะอ่อนกำลัง การปรุงแต่งหยุดลง เมื่อไม่มีเชื้อ ไฟกิเลสย่อมดับไปเอง สติไม่ใช่การต่อสู้กับกิเลส พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่าต่อสู้กับกิเลส เพราะการต่อสู้ก็ยังเป็นอารมณ์หนึ่ง แต่ให้รู้และดูอย่างเป็นกลาง เมื่อรู้ทันกิเลสจะหมดอำนาจเอง สติในชีวิตประจำวัน ไฟกิเลสเกิดขึ้นทุกวันในเรื่องเล็กๆ รถติด โกรธ คำพูดคนอื่น น้อยใจ เห็นของสวย อยากได้ เปรียบเทียบ อิจฉา หากมีสติ รู้ทันไฟเหล่านี้จะไม่ลุกลาม สติคือทางแห่งความเย็น พระพุทธเจ้าทรงเรียกพระนิพพานว่าความเย็น เพราะเป็นสภาพที่ไม่มีไฟกิเลสเหลืออยู่เลย และหนทางสู่ความเย็นนั้น เริ่มต้นจากการมีสติในทุกขณะ สติกับการใช้ชีวิตประจำวัน สติคือธรรมที่ทำให้ชีวิตไม่หลงทาง ไม่ว่าจะอยู่ในวัดหรืออยู่กลางโลก หากมีสติ ชีวิตย่อมดำเนินไปอย่างไม่ประมาท สติไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว ไม่ใช่เรื่องเฉพาะเวลานั่งสมาธิ แต่คือสิ่งที่ต้องใช้ตลอดทั้งวัน สติในชีวิตประจำวัน สติคือการรู้ตัวว่า ขณะนี้เรากำลังทำอะไร กำลังคิดอะไร และใจกำลังเป็นอย่างไร เมื่อมีสติ ชีวิตจะไม่ถูกอารมณ์พาไป ไม่พูดโดยขาดการคิด ไม่ทำโดยขาดความรู้ตัว สติในกิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอน หากมีสติจะรู้ลมหายใจ รู้การลุกจากที่นอน ล้างหน้า อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว ทำทุกอย่างด้วยความรู้ตัว ไม่เร่งรีบ ไม่เผลอใจล่องลอย เพียงเท่านี้ใจก็สงบขึ้นโดยไม่ต้องฝืน สติในอารมณ์ประจำวัน ในชีวิตจริง อารมณ์เกิดขึ้นตลอดเวลา โกรธเมื่อถูกตำหนิ น้อยใจเมื่อไม่ถูกเข้าใจ ดีใจเมื่อสมหวัง เสียใจเมื่อผิดหวัง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้รู้ทันอารมณ์ ไม่ใช่ไปห้ามอารมณ์ เมื่อรู้ว่าโกรธ ความโกรธจะเบาลง เมื่อรู้ว่าเศร้า ความเศร้าจะไม่ท่วมใจ สติในการพูดและการกระทำ คำพูดหนึ่งคำสามารถสร้างบุญหรือสร้างกรรม เมื่อมีสติเราจะหยุดก่อนพูด คิดก่อนทำ และเลือกสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สติจึงเป็นรากฐานของศีลโดยธรรมชาติ สติในทุกข์และปัญหา ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความทุกข์ทางใจเกิดจากการขาดสติ เมื่อมีสติจะเห็นว่าปัญหาเป็นเพียงเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวเรา ใจจะไม่จมและสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีปัญญา สติทำให้ชีวิตช้าลงแต่ลึกขึ้น คนในโลกยุคใหม่
รีบเร่งและเหนื่อยสติทำให้เราช้าลง แต่เป็นความช้าที่มีคุณค่า เพราะทำให้เราได้อยู่กับชีวิตจริง เมื่อมีสติ ความสุขเล็กๆ จะปรากฏโดยไม่ต้องวิ่งหา สติคือหนทางสู่ความพ้นทุกข์ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเท่านั้น แต่เกิดจากใจที่ขาดสติ เมื่อใจเผลอหลงยึดและไหลไปตามอารมณ์ ความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที สติคือธรรมที่ทำให้ใจตื่น ตื่นจากความหลง ตื่นจากอารมณ์ และตื่นจากการยึดติด สติทำให้เห็นความจริงของทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนอริยสัจว่า ทุกข์เป็นของมีอยู่จริง แต่ไม่จำเป็นต้องแบกไว้ เมื่อมีสติเราจะเห็นว่าความทุกข์เป็นเพียงสภาวะหนึ่ง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เมื่อเห็นตามความเป็นจริง ใจจะไม่ต่อต้านและไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนเอง สติตัดวงจรแห่งทุกข์ ทุกข์เกิดจากวงจรนี้ เวทนา ตัณหา อุปทาน และทุกข์ แต่เมื่อมีสติ วงจรจะหยุดลงที่เวทนา ไม่ลุกลามเป็นความอยาก ไม่กลายเป็นความยึด สติจึงเป็นเหมือนประตูที่ตัดทางของความทุกข์ สตินำไปสู่ปัญญาและการวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อมีสติ ปัญญาย่อมเกิด เมื่อมีปัญญาเราจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และไม่ควรยึด เมื่อวางได้ใจจะเบาและความทุกข์จะคลายลง
ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง ขอให้ทุกท่านค่อยๆ หันกลับมาดูใจของตนเองสักครู่หนึ่ง วันนี้ใจของเราสงบขึ้นหรือไม่ เบาลงหรือไม่ หรืออย่างน้อยเราได้รู้ตัวมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โลก แต่อยู่ที่ใจที่ขาดสติ เมื่อใดที่ใจเผลอ เมื่อนั้นความทุกข์จะเกิด แต่เมื่อใดที่ใจรู้ตัว ความทุกข์จะค่อยๆคคลายลงเอง สติไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้ว่าง เพียงแค่รู้ลมหายใจ รู้กาย รู้ใจในขณะนี้ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกท่านนำสติที่ได้ฟังในวันนี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ตอนโกรธ ใช้ตอนเหนื่อย ใช้ตอนผิดหวัง และใช้ตอนที่ใจเผลอหลงไปกับโลก เพราะทุกครั้งที่มีสติ ใจจะไม่หลง ทุกครั้งที่ใจไม่หลง ความทุกข์จะไม่ลึก ขอให้สติเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ขอให้ใจของทุกท่านค่อยๆสงบ ค่อยๆเบา และค่อยๆพ้นจากความทุกข์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอให้มีสติ มีปัญญา และพบความสงบในใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ต่อไปนี้คือคาถาปิดคลิปเสริมสติ สติ สัมปชัญญะ ปัญญา อุเบกขา ขอให้ข้าพเจ้ามีสติรู้กายรู้ใจ ไม่เผลอ ไม่หลง ไม่ประมาท ให้ปัญญาเกิด ความทุกข์คลาย ใจสงบ เบา และเป็นอิสระ สาธุ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม